สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาถึง อี พี ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะสำหรับใครที่ดูจนจบครบทุก สามสิบ อี พี นะคะ อย่าลืมทบทวนซ้ำๆนะ เพื่อที่จะนำไปเพิ่มเติมความรู้กับการเรียนในห้องเรียน จะได้มีความแม่นยำในเนื้อหามากยิ่งขึ้นค่ะ ใครนะคะที่พร้อมจะรับเทคนิคการทำข้อสอบดีๆนะคะ หยิบสมุดดินสอปากกาขึ้นมานะคะ แล้วไปดูกันเลยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูปิ่นในรายการเซียนความรู้นะคะ by ครูปิ่นนะคะ จากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เหมือนเดิมนะ วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อของเรื่อง Preposition of place นะคะ นี่ Preposition of place นะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียน Preposition of time กันไปนะคะ ก็คือบุพบทบอกเวลา แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนบุพบทบอกอะไรคะ place place ก็คือสถานที่นั่นเองค่ะ อ้าว วันนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าคำเหล่านั้นประโยคเหล่านั้นนะคะ มันอยู่สถานที่ไหน มันอยู่ตำแหน่งใดนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ The cat is blank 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 the roof นะคะ roof ในที่นี้นะคะ แปลว่าหลังคา อ้าว แน่นอนแหละ เขาให้เราดูรูปภาพนะคะ เราก็ดูว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ย แมวส้มน่ะ มันอยู่ตรงไหนของหลังคาค่ะ อ่ะ มาดู choice ค่ะ หนึ่ง in สอง on สาม above และ สี่ at ค่ะ in แปลว่าใน ในที่นี้คือข้างใน อยู่ข้างในเลยนะคะ on คือบน above คือเหนือ อ่ะ at คือที่นะคะ จำไว้นะคะว่าถ้าจะใช้ at กับอะไรนะคะ จะต้องตามด้วยสถานที่นะ school at school at hospital อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนคำว่าบนกับเหนือเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ได้ต่างกันเลย บนกับเหนือ มันก็ตำแหน่งคือข้างบนเหมือนกันใช่ไหม แต่ในที่นี้นะคะ มาใช้ต่างกันที่ว่าคำว่าบนนะคะ หมายถึงว่าวัตถุสองสิ่งนั้นนะคะ มันจะต้องวางสัมผัสกัน ยกตัวอย่างเช่นดินสอวางอยู่บนโต๊ะ ดินสอก็จะต้องสัมผัสกับโต๊ะอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็น above นะคะ above ที่แปลว่าเหนือเนี่ย วัตถุสองสิ่งนั้นอ่ะ มันไม่ได้สัมผัสกัน อ่า อย่างเช่นดินสออยู่เหนือมืออย่างนี้เห็นไหมคะ มันก็ไม่ได้สัมผัสกับมือ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะใช้อันไหนดีคะ The cat is blank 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 the roof แมวอยู่ไหนดี ในบนเหนือหรือที่คะ อ้าว หนึ่ง สอง สาม ตอบข้อ สอง ค่ะ ข้อนี้จะได้ว่า the cat is on the roof นะคะ ก็คือแมวเนี่ยอยู่ข้างบนหลังคานะคะ มันเหมาะสมที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่สองนะคะ ดูโจทย์ค่ะ A boy is blank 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 a box นะคะ A boy ในที่นี้นะคะก็คือเด็กผู้ชายนะคะ ส่วน a box ในที่นี้นะคะ แปลว่ากล่อง เรามาดูจากรูปค่ะว่าเด็กผู้ชายเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของกล่องคะอ้าวข้อที่หนึ่งค่ะ in ข้อที่สอง on ข้อที่สาม above และข้อที่สี่ at ค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราดูจากรูปแล้วนะคะ เด็กจะอยู่เหนือกล่องไหมคะลอยตัวอยู่เหนือกล่องไหม ไม่ใช่นะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ส่วน at จะต้องตามด้วยสถานที่นะ ดังนั้นก็ตัด at ทิ้งไปเลยนะคะ อ้าวเหลือ in กับ on ค่ะ เด็กจะอยู่บนข้างบนกล่องหรือข้างในกล่องดีคะอ้าวให้เวลาสามวิในการตอบค่ะ ในการคิด เออหนึ่ง สอง สาม ตอบ in นั่นเองนะคะ A box is in a box A boy is in a box นะคะ ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ในกล่องนะคะ ก็คืออยู่ข้างในเลย เห็นไหมว่าเราเปิดกล่องมาแล้วเด็กผู้ชายก็นั่งอยู่ข้างในกล่องเลย ถ้าเราจะใช้ on นะคะ เด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะต้องนั่งอยู่บนกล่องนะ อันนี้คือการฝังตัวเข้าไปอยู่ข้างในกล่องเลยนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่สามนะคะเอามาดูค่ะ the kite is blank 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 the tree นะคะ the kite ในที่นี้นะคะ แปลว่าว่าวว่าวจุฬาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ the tree tree ในที่นี้แปลว่าต้นไม้นะคะอ้าวเรามาดูจากรูปภาพค่ะว่าว่าวเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนกับต้นไม้คะอ้าว choice ที่หนึ่งค่ะ in choice ที่สอง on choice ที่สาม above และ choice ที่สี่ at ค่ะ แน่นอนค่ะตัด at ทิ้งไปได้เลยเพราะว่า at จะต้องตามด้วยสถานที่ใช่ไหมอ้าว in ตัดไปเลยค่ะว่าวไม่ได้ฝังตัวอยู่ข้างในต้นไม้นะ เราจะใช้ in ไม่ได้นะอ้าวดังนั้นค่ะเหลือ on กับ above นะคะ on ในที่นี้แปลว่าอยู่บนนะคะ ส่วน above ในที่นี้แปลว่าเหนือ ซึ่งเราได้คุยกันไปแล้วว่าในข้อหนึ่งว่า on กับ above มันต่างกันยังไงใช่ไหมอ้าวเด็กๆคะไหนลองตอบให้ครูปิ่นชื่นใจหน่อยค่ะว่าเราควรจะใช้ว่าอะไรดีอ้าวสามวิคิดในใจค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักใช้ above นั่นเองค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า above เนี่ยมันแปลว่าเหนือค่ะคำว่าเหนือหมายถึงว่าอยู่ไม่สัมผัสกันนะคะ ในที่นี้เนี่ยว่าวเนี่ยมันไม่ได้แปะอยู่บนต้นไม้เนาะ มันลอยตัวเหนือต้นไม้นะคะ ดังนั้นใช้ above จึงเหมาะสมที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถามว่า where are flowers นะคะ where are flowers where ในที่นี้นะคะ แปลว่าที่ไหน flowers นะคะ เติม s ค่ะ ดอกไม้ หลายดอกเลย อ้าว flowers นะคะ ต่อมาค่ะ B เขาก็ตอบว่า they are blank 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 the glass นะคะ glass ในที่นี้แปลว่าแก้วนะคะ เขาบอกว่าพวกมันเนี่ยอยู่จุดๆๆกับแก้ว อ้าว ดูจากรูปนะคะ look at the picture and answer นะคะ ก็คือว่าเราดูรูปนะคะ เราจะตอบได้ไหมว่าดอกไม้เนี่ยกับแก้วเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนของกันและกัน อ้าวมา ในที่นี้เขาถามดอกไม้นะ อย่าสับสนนะคะ อ้าวมาค่ะ choice ที่หนึ่ง in on above หรือ at ค่ะ อ้าว ให้เวลาค่ะ สามวิ อันนี้จะต้องตอบได้เร็วกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ตอบค่ะ ข้อหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็คือ they are in the glass นะคะ ก็คือดอกไม้เนี่ย เห็นไหม เจ้าดอกไม้พวกนี้นะคะ มันอยู่ข้างในแก้วนั่นเองค่ะ อยู่ข้างในก็คือใส่เข้าไปข้างในเลยนะคะ ค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นข้อพิเศษที่คุณครูปิ่นเนี่ยเลือกมาให้เด็กๆนะ เด็กๆจะได้เจอข้อสอบที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เอามาค่ะ Lola House นะคะ is blank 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 one twenty-five ซอยสุขุมวิทห้าสิบเอ็ดนะคะ อ้าว เวลาเราอ่านบ้านเลขที่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขคี่นะ ก็คือมีสามตัวนะ ให้เราอ่านจับคู่อ่านเนาะ อ่านตัวแรกนะคะ อ่านตัวแรกก่อนก็ได้นะคะ อ่านตัวแรกนะ อ่าน one ไปเลยนะคะ ส่วนอีกสองตัวข้างหลังเนี่ย เราอ่านควบไปเลยนะ ก็อาจจะเป็น one twenty-five นี้นะคะ ซอยสุขุมวิท อ่า ห้าสิบเอ็ด อย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าลอล่าเนี่ย บ้านของลอล่านะคะ จุดจุดจุดอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ ซอยสุขุมวิทห้าสิบเอ็ด อ้าว นี่นะคะ ก็คือเป็นการบอกบ้านเลขที่นะ นี่นะ หนึ่งสองสาม อันนี้นะคะ คือบ้านเลขที่ หนึ่งสองสาม ดังนั้นค่ะ เมื่อไหร่ที่เป็นบ้านเลขที่นะเด็กๆ ถ้าเป็นบ้านเลขที่เราคิดว่าเราจะใช้ตัวไหนดี อ่า ระหว่าง in on above at แน่นอนค่ะ above ตัดไปได้เลย เพราะว่า above แปลว่าเหนือนะ เราไม่ใช้กับบ้านเลขที่การบอกตำแหน่งนะคะ การบอกตำแหน่งของสถานที่ของบ้านนะคะ in อาจจะคิดก็อาจจะได้เปล่า on แล้วก็ at ใช่ไหมอ้าวเหลือสาม choice อันนี้เลยให้เด็กๆเดากันเล่นๆค่ะสามวิ ติ๊กตัก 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 ใช้ ใช้ at นั่นเองค่ะ จำไว้นะคะว่าถ้าเป็นบ้านเลขที่นะ สามารถใช้ at แล้วตามด้วยบ้านเลขที่ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาบอกแต่ถนนนะ ถ้าบอกแต่ถนนค่ะ ให้ใช้ on นะคะ เช่นสุขุมวิท road อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ให้ใช้ on นะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับความรู้และความสุขอย่างเต็มเปี่ยมกันไหมคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนะคะ แล้วก็ YouTube Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ครูปิ่นขอฝากคำคมเล็กๆ น้อยๆ ให้กับเด็กๆนะคะ เอาไว้ว่าการเรียนที่ดีนะคะ ไม่ใช่การเรียนอย่างหนัก แต่เป็นการเรียนในสิ่งที่รัก และเป็นการเรียนในสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ